สวัสดีครับ ช่อง โมดิฟาย บาย บีบี แชลแนล นะครับ วันนี้อยู่ อวยชัยแท็กเตอร์นะครับ สกลนครสาขาพังโคนนะครับ วันนี้เราจะมารีวิวรถรุ่น New Holland TD 5.90 Cab นะครับ วันนั้นมาแล้วแต่ ถ่ายแล้วเป็น วิดีโอไม่สมบูรณ์ครับ วันนี้ขอ ผู้จัดการ เข้ามารีวิวใหม่ คันนี้ ติดตั้งชุด ตักนะครับ ตักหน้า นี่ ตักหน้า ของบริษัท TT First นะครับ นี่ ตักหน้า ใบดันก็ยังอยู่นะ ใช้ได้เหมือนเดิมนะครับ เนี่ยมีชุดถ่วงหลังด้วยนะครับ เพิ่งมาใหม่นะครับคันนี้ จะส่งลูกค้าที่101ว่างั้นนะครับ คันนี้จะเป็นหัวแคปนะครับ ขออนุญาตเข้าไปดูข้างในนะครับ วันนั้น มาไม่กล้าดูนะครับ โอ้โห เยอะแยะเลย เบาะ ขึ้นมาแล้วมันก็ นี่เป็นระบบแอร์นะครับ นี่ระบบแอร์ ปรับแอร์นะครับ ดูแล้วก็มอง เห็นกว้างดีนะครับ เข้ามานั่งในนี้มันก็กว้างดีนะ รุ่นนี้ก็เป็น ขออนุญาตดูรายละเอียดก่อนนะครับ คันนี้ติด ราคาตัวรถเปล่าอยู่ที่1.8 ล้านนะครับ ดาวเริ่มต้นที่ 25% ดาวที่ 25% เราจะมาดูชุดตักกันก่อน คานหน้าก็เป็นคานใหญ่ CNH เหมือนเดิมนะครับ คาน CNH นะ อันนี้90แรงนะครับ 90 แรงม้าที่ เครื่องยนต์ 2,300 รอบต่อนาทีนะครับ ตัวนี้ 356 นิวตันเมตรนะ อยู่ที่เครื่องยนต์ 1,400 รอบต่อนาทีนะครับ ตัวนี้ เป็นกรองอากาศแบบ 2 ชั้นแห้งนะครับ กรองอากาศอยู่ทางไหน อยู่ฝั่งไหนเนี่ย อ๋อ น่าจะอยู่ข้างในนี้นะครับ แบตเตอรี่อยู่ข้างในนี้นะครับ ยางหน้าจะเป็น ขอบ 24 นะครับ ขอบ 24 12 24 นะครับ ยางหลัง ขอบ30นะครับ18 30สวยมากนะครับ ชุดตัก TT First อันนี้ราคา1.8 ล้านนี้ไม่ได้รวม ชุดตักนะครับ ชุดตักก็แยกต่างหาก เอาไปไหนแล้ว นี้ มาพร้อมกับชุดตักนะครับ นี่ถ่วงหลังถ่วงท้ายนะครับเวลายก จะได้ มีน้ำหนัก ดึงท้ายเอาไว้นะครับ มีน้ำหนักดึงท้ายเอาไว้เพราะว่าการตักเนี่ย มันใช้ น้ำหนัก ที่ด้านหน้านะครับ เกียร์รุ่นนี้จะเป็นเกียร์12นะครับ รุ่นนี้เป็นเกียร์12เดินหน้า ถอยหลังนะครับ12เกียร์ มาดูด้านหลังนะครับชุดแขนยก แล้วก็ เพลาท้ายนะครับ เพลาท้ายจะเป็น แบบ เพลาทดนะครับเฟืองทดนะ ตัวนี้จะเป็นเฟืองทดนะครับเครื่องยนต์4สูบ นะครับ นี่อุปกรณ์ต่อพ่วง เขาต่อมาไว้ตรงนี้ อ๋ออันนี้ control ของชุดตักครับ แปะไว้ตรงนี้ นะครับ น่าจะโยกอยู่ขาโยกข้างบน3ขาตรงนี้นะครับเนี่ย ตัวควบคุมชุดตักน่าจะเป็นตัวนี้นะ นี่เป็นกล่องเครื่องมือนะครับ นี่กล่องเครื่องมือ อยู่ด้านข้าง ถ้าเป็น ชุด ตักหรือว่า ชุด ใบมีดด้านหน้าเนี่ยครับ ถ้าเป็นของ TT First นะครับ จะเป็นรุ่นที่ผมเคยใช้มานะในรถ Ford รุ่น ใส่รถ Ford รุ่นเก่ารุ่น 5,000 6,600 6,610 รุ่นอะไรก็แล้วแต่นะครับของ TT First เนี่ยจะดีสุด ดีในเรื่องอะไรบ้างในที่นี้ก็คือ ของ TT First เนี่ยระบบไหลเวียนน้ำมันของเขานะครับในนี้ ระบบสายระบบอะไรต่างๆของเขามันจะ เร็วนะครับเป็นระบบไหลเวียนน้ำมันที่เร็วนะครับยก วางใบมีดนี่จะเร็วมากถ้าเป็นของ TT First นะครับถ้าเทียบกับ รุ่นอื่นนะ ถ้าเทียบกับรุ่นอื่นเนี่ย TT First จะ เร็วมาก ชุดตักนี่เท่าไหร่นะ ชุดตักนี่เท่าไหร่นะครับ ชุดตัก
280,000
อ๋อ280,000นะครับลืมราคา280,000นี่ รวม ค่าติดตั้งด้วยครับมาติดที่อวยชัยแท็กเตอร์พังโคนเนี่ย มีบริการติดตั้งชุดตักนะครับ เนี่ยครับ เป็นรุ่นเก่าที่ผมใช้นะ TD First เนี่ยระบบไหลเวียนน้ำมันมันจะเร็วนะครับ พูดง่ายๆคือมันไหลเวียนเร็วคือกระบอก มันก็ control กระบอกแล้วก็ control เนี่ย แล้วก็ ชุดสายแป๊บน้ำมันเนี่ยมันจะใหญ่นะครับ ถ้าของ TT First เท่าที่สังเกตนะ อันนี้ ผิดถูกขออภัยนะครับ แต่ว่า ไปใช้งานดูจะรู้เลยว่าของ TT First เนี่ยจะ ต่างจากรุ่นอื่นนะครับ ถ้าเป็นตัวกระบอกใบมีด เป็นตัว เนี้ยชุด control ใบมีดเนี่ย จะไม่เหมือนรุ่นอื่นนะครับ นะ ดีสุด เร็วนะครับ ถ้าเป็นของ TT First นะ อันนี้ติดใส่ T อะไรนะลืมอีกแล้ว TD 5.90 นะครับ คันนี้เป็นเครื่องยนต์ 4 สูบนะครับเทอร์โบนะครับสเปคก็เหมือนที่กล่าวไว้ข้างต้นนะครับ สนใจทดลองขับนะครับ ดูรถนะครับ คันนี้ จะส่งลูกค้าแล้วนะครับ เนี่ยเห็นไหม จะใช้ทั้งชุดตักใช้ทั้งใบมีดนะครับ สนใจก็มา ติดต่อสอบถามนะครับ เดี๋ยวแปะเบอร์โทรไว้ให้ แล้วก็ ทดลองขับดูรถเยี่ยมชมรถได้ที่อวยชัยแทรกเตอร์ สกลนครสาขาพังโคน ครับ เดี๋ยวลงคลิปเรื่อยๆนะครับ มีอีกหลายรุ่นที่ยังไม่ได้รีวิว วันนี้ผู้จัดการอยู่เดี๋ยวเอาให้สะใจเลยนะครับ โอเคนะครับ เดี๋ยวเราจะ ไป ดูรุ่นต่อไปนะครับ ตาม EP ต่อไปนะครับ สวัสดีครับ